เรามาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนนะครับดูซิไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของสาริกาลิ้นทองนะ <laughs> ไพ่ขึ้นในเรื่องของการให้ช่วงนี้คุณเสริมเสน่ห์เกี่ยวกับ เมตตานะครับเกี่ยวกับการทาสีผึ้งก็ได้นะหรือการที่คุณไปหาครูบาอาจารย์นะครับที่เกี่ยวกับสายเมตตาแต่ต้องเป็นสายดีนะคือเรื่องการที่คุณใช้ปิยวาจาใช้คำพูดที่ดีนะคือการที่คุณพูดดีกับผู้คนรอบข้างนะครับนั่นก็เป็น สาริกาลิ้นทองแล้วนะครับจริงๆไม่ต้องไปเสริมอะไรเยอะนะเสริมที่จิตใจเสริมที่ปากของตัวคุณที่เริ่มต้นจากการพูดดีก่อนไม่พูดคำหยาบก่อนนะครับหากพูดสิ่งนี้ได้คนรอบข้างก็จะรักคุณเมตตากับคุณนะมีความเอาอกเอาใจช่วยเหลือคุณมากยิ่งขึ้นอ่ะก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับอย่างที่สองต่อมาไปขึ้นในเรื่องของการไขว่คว้านะโอกาสต่างๆจริงๆแล้วมันมีเข้ามาอยู่แล้วโอกาสทุกสรรพสิ่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่ตัวคุณนะต้องมีความมั่นใจอย่าไปคิดเยอะนะไพ่ขึ้นว่าบางครั้งคุณคิดเยอะเกินไปมันคิดกลับเกินไปเนี่ยมันทำให้มันสูญเสียโอกาสบางอย่างออกไปต้องมั่นใจหน่อยแล้วก็ต้องสู้หน่อยเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุการสรรสร้างการทำทุกสรรพสิ่งให้เกิดความสำเร็จด้วยการไปไหว้พระวิษณุนะครับเพื่อจะให้บังเกิดผลสำเร็จนะสิ่งที่ท่านจะประทานพรเรื่องของความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นกับตัวคุณมากขึ้นนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นพระศุกร์นะทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะพระศุกร์คือความสุขใจนั่นแหละนะมีความสุขมากขึ้นในสิ่งที่คุณทำแต่ต้องเริ่มต้นจากจิตใจที่ดีของตัวคุณก่อนเริ่มต้นจากใจและอะไรๆมันก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ การอยู่ในศีลในธรรมนะครับอยู่ในศีล5นะครับแล้วก็ทำบุญกับผู้สูงอายุแล้วรวมไปถึงการทำความสะอาดหิ้งพระที่บ้านก็เป็นการเสริมฮวงจุ้ยที่ดีนะดังนั้นเนี่ยทุกสิ่งอย่างนะในเรื่องของการทำความสะอาดหิ้งพระหรือการทำความสะอาดบ้านเสริมในเรื่องของฮวงจุ้ยบ้านนะเกิดความหมุนเวียนที่ดีเกิดความโล่งโปร่งสบายความสุขในบ้านนะครับและก็รวมไปถึงการสวดมนต์นั่งสมาธิอยู่ในศีลธรรมในแต่ละวันนะในสิ่งที่คุณกระทำสิ่งเหล่านี้มันจะหนุนนำให้ชีวิตของตัวคุณเนี่ยดีขึ้นนะเรื่องต่างๆที่กังวลใจเรื่องต่างๆที่ไม่สบายใจก็จะดีขึ้นได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นการที่คุณทำบุญกับผู้สูงอายุนะไปบ้านพักคนชราก็ได้หรือทำบุญนะกับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องผู้สูงอายุก็จะหนุนนำได้รับพรนะ <laughs> ได้รับพรกับผู้สูงอายุเนี่ยก็เหมือนเป็นพรที่ดีนะแล้วก็ทำให้คุณได้รับกำลังใจได้รับพลังใจในการกระทำ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรแค่ไหนก็มีรอยยิ้มมีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับดูซิในเรื่องของไพ่ขลังดูซิจะมีขึ้นในเรื่องของพลังงานที่ ไม่ดีออกมาด้วยเปล่านะดูซิปั๊บ ไพ่ขึ้นเป็นความลับ ไพ่ขลังกำลังจะบอกว่าในเรื่องของบางสิ่งบางอย่างก็ยังไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับเป็นการสังเกตในเรื่องความรักเยอะๆนะครับเป็นการสังเกตสิ่งที่มันเข้ามานะในเรื่องความรักที่เข้ามาเนี่ยให้เราสังเกตให้ดีๆในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจมันจะค่อยๆเข้าใจกันไปเรื่อยๆบางทีเราไม่ต้องประกาศตัวเองหรอกว่าเราเป็นยังไงนะครับแต่เป็นการที่เราค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้เวลามันเป็นเครื่องตัดสินนะอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นฉับพลันนะไพ่ขึ้นเป็นฟ้าผ่าเลยนะมันเป็นเรื่องของการที่มันต้องค่อยๆเรียนรู้ถึงข้อเสียนะครับข้อเสียซึ่งกันและกันบางทีเราไม่ได้คบกันเพื่อที่จะรู้จักเพียงด้านเดียวถูกไหมเหรียญมี2ด้านนะครับดังนั้นเหรียญมี2ด้านแล้วเราก็ต้องเรียนรู้นะทั้ง2ด้านของเขานะเขาก็เรียนรู้ทั้ง2ด้านของเราดังนั้นทุกอย่างไม่ใช่ว่าวัน2วันจะเรียนรู้กันได้ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ต้องไปเร่งรีบจนเกินไปอ่ะไพ่ สิทธิกริยะว่าอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระราหู นี่แหละมาแล้วคือในเรื่องของพลังงานของพระราหูเนี่ย ก็มันเป็นเรื่องของพลังงานที่เป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเหมือนกันนะครับเรื่องของศาสตร์ที่ไม่ดีก็มีมาเข้ามาเหมือนกันนะในช่วงนี้แนะนำนะครับไปไหว้พระราหูก็ได้ให้ท่านปกปักรักษานะครับเรื่องสิ่งที่เป็นคุณไสยมนต์ดำนะเรื่องของสิ่งที่มันบดบังนะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีนะครับก็ให้คุณเนี่ยไปไหว้นะไหว้แล้วก็ไหว้ของ8อย่างเป็นของสีดำเลยนะก็แนะนำนะให้ไปไหว้ที่วัดศรีสะทองก็ได้นะครับหรือคุณทราบที่ไหนอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปได้นะครับก็จะช่วยนะจะช่วยหนุนนำให้ กลับร้ายกลายเป็นดีเรื่องความรักก็จะดีได้ด้วยเช่นกันนะครับดูซิยังไงต่อมาไพ่ขึ้นไหว้อีกหนึ่งอย่างคือพระศิวลีนะครับเอาพลังงานของพระบ้างนะพระศิวลีก็ช่วยในเรื่องของพลังงานในเรื่องของการขจัดอุปสรรคปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะประจักษ์ในเรื่องของสิ่งที่มันไม่ดีที่กำลังก้ำกลายเข้ามาก็จะให้ดียิ่งขึ้นอ่ะไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรไปแล้วนะไพ่สิทธิกริยะไปแล้วไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ในเรื่องของการที่ร่วมทำบุญนะร่วมบุญกับการบูรณะวัดที่ชำรุดเป็นการ เสริมในเรื่องของพลังงานบุญนะครับเพื่อจะให้ เรื่องของพลังงานในเรื่องของความรักเนี่ยได้มีความสมหวังมากขึ้นไม่มีอุปสรรคนะครับรวมไปถึงถ้าหากคุณรู้สึกในช่วงนี้มันแบบมันมีความเหนื่อยๆมีความหนักๆร่างกายหนักจิตหนักใจมันเหมือนแบบกระส่ายกระสับนอนไม่เคยหลับเหมือนเจออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันทับถมอยู่กินเจนะให้กินเจกินมังสวิรัติสัก7วันนะครับก็จะช่วยทำให้เป็นเหมือนเกราะป้องกันนะอะไรก็ไม่รู้แหละก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันดีขึ้นหรืออีกหนึ่งอย่างคืออาบน้ำมนต์นะครับก็ทำให้ผ่านเคราะห์ผ่านโศกนะสิ่งที่มันรู้สึกแย่ๆรู้สึกไม่ดีอย่าไปมองเรื่องเป็นของอย่างเดียวเพราะถ้ามันทำให้คุณจิตตกก็อย่าไปคิดถึงมันแต่เราก็หาวิธีก็แล้วกันให้มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของตัวคุณให้ถ้าใจคุณแข็งใจคุณดีทุกอย่างก็จะดีได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ดูซิในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องไพ่เตือนนะครับดูซิไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขลังก็คือเป็นทางแยกนะครับบางครั้ง ความรักมันก็ถึงทางแยกได้นะครับไม่มีทางตันหรอกมันมีทางเลือกทุกอย่างมันเลือกที่จะเป็นความสุขก็ได้นะครับเลือกที่จะอยู่จุดเดิมๆก็ได้อยู่ที่ตัวคุณนะดังนั้นแล้วเนี่ยอย่าปิดกั้นตัวเองนะอย่าปิดกั้นความรักอย่าปิดกั้นหัวใจตัวคุณนะไม่ดีนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของผลิบานต้องทำใจตัวคุณให้ผลิบานมีความสุขนะใจคุณมีความสุขได้นะให้พื้นที่คุณหน่อยนะให้พื้นที่ตัวเองหน่อยเพื่อจะให้จิตใจตัวคุณดีขึ้นไม่งั้นเนี่ยถ้าคุณไม่ให้โอกาสให้จิตใจคุณมีรอยยิ้มมีความสุขเนี่ยมันก็ไม่มีใครจะให้คุณได้แล้วแหละนะครับดังนั้นคุณต้องเปิดใจนะเพื่อให้หัวใจของตัวคุณผลิบานอีกครั้งมีความรักได้อีกหนึ่งครั้งนะครับไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นไอ้งั่งนะครับในเรื่องของ ความรักจริงๆอ่ะ อันเนี้ยไม่ได้มองเรื่องลบหรอกแต่มองเรื่องความรักที่คุณสามารถบังเกิดขึ้นได้อยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะ เปิดใจหรือเปล่านะครับในการสร้างพลังใจที่ดียิ่งขึ้นหรือเปล่านะดูสิไพ่ ว่าอย่างไรต่อนะครับไพ่ขึ้นปีมะเส็งนะหรือการไปไหว้เกี่ยวกับพญานาคช่วยได้นะเกี่ยวกับการไหว้พญานาคเกี่ยวกับการที่ได้รับพลังงานที่ดีนะในเรื่องของความรักเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้กับตัวคุณเหมือนกันนะอยู่ที่ว่าตัวคุณต้องมีความศรัทธาก่อนนะแล้วก็จะได้รับพรที่ดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะดูซิว่าไพ่ บุญญาภินิหารว่าอย่างไร ไพ่ขึ้นทำสมาธิมันต้องมีสมาธิหน่อยจะได้เกิดสตินะครับแล้วก็สิ่งที่มันเป็นความฟุ้งซ่านเนี่ยจะได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ถ้าหากรู้สึกกังวลใจรู้สึกเหนื่อยไปปล่อยปลาหน่อยนะปล่อยปลาให้มันถูกที่ถูกทางด้วยนะแต่เราปล่อยปลาเพื่อจะเหมือนเราให้ชีวิตคนนะเราก็จะได้รับชีวิตดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณเองได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องไพ่เตือนอะไรบ้างไพ่ขลังว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นสนุกสนานมันต้องสร้างความสุขร่วมกันนั่นแหละในเรื่องของความรักบางสิ่งบางอย่างมันเป็นการที่มันค่อยๆปรับทำความเข้าใจค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นเป็นสมบูรณ์นะมันเป็นเรื่องของการที่มันเป็นการสร้างความสุขนะให้มันผลิบานออกมาในเรื่องของความรู้สึกของกันและกันเป็นการที่เรารู้จักตัวตนว่าเขารู้สึกยังไงและเรารู้สึกแบบไหนนะมันเหมือนเป็นการที่มันใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นการเติมเต็มความรู้สึกที่ดีมากยิ่งขึ้นนะดูซิไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระหลักเมืองก็เสริมดวงนะเสริมดวงในเรื่องของการที่เราไปไหว้พระหลักเมืองเพื่อเสริมให้ความรักเป็นหลักใจนะครับเพื่อให้เป็น เรื่องของสิ่งที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นในเรื่องของความรักมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับไปไหว้พระหลักเมืองได้หมดเลยนะทั้งกรุงเทพมหานครก็ได้หรือตามจังหวัดนะครับที่คุณพักอาศัยอยู่หรืออยู่ที่ไหนก็ไปได้หมดเลยนะครับอย่างไรต่อมาไพ่ขึ้นเป็นปีระกาการเปิดเผยนะความเป็นตัวตนการเรียนรู้ซึ่งกันและกันถึงตัวตนการยอมรับถึงความเป็นตัวตนของเขาตัวตนของคุณนะครับมันทำให้มันเข้าใจแล้วก็ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้มากยิ่งขึ้นนะครับไพ่ บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไปขึ้นในเรื่องของการที่เสริมดวงโดยการที่ไปถวายอัฐบริขารนะครับพระบทหมายอัฐบริขารก็จะเป็นในเรื่องของบาตรจีวรนะครับอังสะนะครับหรือไปถวายสังฆทานก็ได้หรือหากคุณพร้อมนะการถวายอัฐบริขารต่างๆที่เป็นเครื่องที่จะอำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็จะเป็นบุญที่มันหนักนะจะทำให้บุญเหล่านั้นน่ะสิ่งที่คุณปรารถนาก็ สมปรารถนามากยิ่งขึ้น อย่างต่อมาทำบุญเจ้าที่นะครับทำบุญเจ้าที่ให้เยอะในเรื่องของที่พักอาศัยนะเรื่องของความสบายใจนะคุณทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเนี่ยก็ช่วยหนุนนำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นแล้วก็ไม่รวมเรื่องความรักรวมเรื่องอื่นๆด้วยนะครับก็ทำบุญนะไปตามวัดตามวา ต่างๆเนี่ยเวลากรวดน้ำคุณก็ทำบุญให้เจ้าที่หน่อยนะเพื่อเสริมดวงให้กับเรื่องของความรักเรื่องของชีวิตของตัวคุณให้ดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับหากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะใครกดแล้วเนี่ยก็ขอให้ความรักสมหวังปังๆกับทุกคนนะครับดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่จะเตือนอะไรบ้าง สิ่งที่ไพ่จะเตือนนะครับนะไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ทรัพย์สมบัตินะ <laughs> เริ่มแบ่งสมบัติกันแล้วนะไม่ใช่ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของจิตใจนะไพ่ขึ้นในเรื่องของตัวคุณนะต้องมีความมั่นคงจิตใจนะไพ่ขึ้นทรัพย์สมบัติเนี่ยหมายถึงคุณค่าในตัวคุณนะครับคุณค่าในตัวเขาต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันในเรื่องของความเป็น ซึ่งกันและกันเห็นคุณค่าของกันและกันบางทีมันมองข้ามไปนะครับต้องระวังให้ดีต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของโชคลาภนะไพ่ขึ้นเป็นความที่มันเป็นเหมือน ต้องมองถึงข้อดีของกันและกันบางทีมันเป็นความโชคดีที่เราได้พบได้เจอกันบางสิ่งบางอย่างมันก็มองบวกได้นะอย่ามองลบอย่างเดียวเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเรื่องราวที่มันเกิด เรื่องร้ายๆเรื่องไม่ดีนะครับมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันร้ายไปหมดมีข้อดีของมันด้วยต้องมองให้มันเท่าเทียมกันนะครับอย่ามองแต่ลบอย่างเดียวไม่ดีหรอกนะอ่ะไพ่สิทธิกริยาว่าอย่างไรไพ่ขึ้น พระกสิทธิขันธ์นะครับพระโพธิสัตว์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเราไปไหว้พระกสิทธิขันธ์โพธิสัตว์ก็ได้นะเพื่อให้ท่านเนี่ยเมตตานะให้ท่านเนี่ยช่วยส่งพลังงานที่ดีๆส่งพลังงานบวกๆพลังงานของพระโพธิสัตว์คือพลังงานความเมตตาทำให้คุณเกิดความสมหวังมากขึ้นแล้วก็สิ่งที่มันเป็นความอคติได้ละอคติตรงนั้นออกไปได้นะครับอ่ะต่อมาให้ขึ้นเป็นในเรื่องของปีเถาะนะครับความคิดนะความระเมียดระไมเนี่ยหมายถึงเรื่องของจิตใจที่มันคิดเยอะเกินไปเนี่ยต้องละวางบ้างนะไม่งั้นเนี่ยในเรื่องภาวะใจตัวคุณมันค่อนข้างจะเจออะไรเยอะจนเกินไปนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับเสริมดวงในการไปฟังธรรมเสริมสติปัญญานะครับในการที่มันสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นในจิตใจตัวคุณเนี่ยให้เยอะๆนะครับในเรื่องพลังงานจิตใจเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณมีการปรับจิตปรับใจให้ดียิ่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับต่อมาไพ่ขึ้นขัดพระเช็ดพระนะครับในเรื่องของการที่ทำบุญนะเกี่ยวกับการที่ไปขัดพระเช็ดพระทำที่บ้านก็ได้นะหิ้งพระที่บ้านก็ปัดกวาดเช็ดถูให้เรียบร้อยอย่าให้มีฝุ่นนะทำให้เหมือนเป็นการ ละวางพลังงานจิตใจตัวคุณให้มีความสะอาดมากขึ้นนะอีกหนึ่งทางคือเป็นเรื่องของการเสริมฮวงจุ้ยนะเสริมให้ทุกอย่างมันสะอาดสะอาดให้ทุกอย่างมันดีขึ้นเวลาคุณสวดมนต์ก็มีแต่ความเรียบร้อยเป็นระบบระเบียบนะก็มีเกิดความชุ่มชื้นจิตใจและชีวิตตัวคุณก็ดีขึ้นชีวิตคู่ของคุณก็ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องไพ่เตือนดูซิว่าไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่คือพลังงานจักรวาลนะไพ่คือในเรื่องของจักรวาลหมายถึงเรื่องของสิ่งที่คุณเนี่ยต้องตั้งจิตนะเนี่ยเชื่อมโยงมาในเรื่องของ การที่คุณมองภาพตัวเองนะครับมองภาพในเรื่องของความสำเร็จมองภาพในเรื่องของการที่คุณได้งานลงไปทำงานรูปแบบไหนลงไปทำงานในสิ่งที่คุณรักนะครับลงไปทำงานที่เกิดความสำเร็จนั้นต้องสร้างจินตนาการตัวเองให้ชัดเจนเพื่อจะมีแรงบันดาลใจเพื่อจะวางแผนว่าคุณจะไปถึงจุดถึงความสำเร็จนั้นอย่างไรได้บ้างนะครับอย่างสองต่อมาไปขึ้นว่าก็ต้องดูหลักตามความเป็นจริงด้วยไม่ใช่ว่าคิดเพ้อฝันอย่างเดียวนะก็ต้องเกิดจากการกระทำของตัวคุณต้องตัดสินใจที่จะทำนะครับแล้วก็ลงมือทำอย่างเต็มที่ในเรื่องของการกระทำต่างสิ่งต่างๆเนี่ยมาล้วนแล้วมาจากใจคุณล้วนๆเลยนะครับก็มีทั้งความคิดมีทั้งการวางแผนแล้วก็การลงมือทำก็จะเกิดผลสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนะอภัยสิทธิกริยะว่าอย่างไรไปขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะครับในช่วงนี้ก็ ต้องมีการ ไปในเรื่องของการขอพรนะครับกับพระแม่กาลีหรือว่าในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีงานที่วัดแขกด้วยนะครับก็ ลองไปไหว้ดูนะลองไปอธิษฐานจิตอธิษฐานใจให้เกิดความสมหวังในเรื่องของการงานมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของพระกฤษณะนะครับหรือไหว้พระกฤษณะก็ได้หรือการที่คุณ ทุ่มเทนะทั้งแรงกายแรงใจทำอย่างเต็มที่เนี่ยไพ่กำลังบ่งบอกว่าย่อมได้เกิดความสำเร็จในความเพียรพยายามของตัวคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ก็ว่าเสริมดวงโดยการที่คุณทำบุญกับโรงพยาบาลแล้วก็ทำบุญโรงศพนะเกี่ยวกับคนที่ ในเรื่องของความป่วยนะเจ็บป่วยการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะในเรื่องของโรงพยาบาลในเรื่องของ การทำบุญกับโรงศพก็จะหนุนนำในเรื่องความสำเร็จผลในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของการงานเสริมมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างดูซิ ไพ่จะเตือนอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเบื้องหลังนะครับการเตรียมความพร้อมการเตรียมตัวการจัดการให้เสริมความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานของตัวคุณก็มีโอกาสที่จะมีความก้าวหน้าอยู่นะเยสองต่อมาไพ่ขึ้นการเติมแต่งหรือการที่จะ ไปหาเทพเทวาหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ลักษมีนะครับในเรื่องของการที่ไปขอพรเรื่องของความปังนะความมั่งคั่งความร่ำรวยนะความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานต่างๆก็เสริมได้นะครับไพ่สิทธิกริยะขึ้นเป็นในเรื่องของพระเสาร์นะครับการเปลี่ยนแปลงแล้วไพ่ขึ้นเชื่อมโยงเกี่ยวกับวาสนาเรื่องการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสิ่งที่เราพบเราเจออุปสรรคปัญหาต่างๆก็คลี่คลายด้วยการสร้างกุศลนะครับการทำบุญนะการเสริมดวงให้กับตัวเองนะครับต่อมาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเผาพริกเผาเกลือเนี่ยมันเป็นเรื่องของ อุปสรรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากสิ่งที่มันผ่านๆมานะครับมันเป็นอุปสรรคที่เข้ามาแต่คุณก็สามารถจัดการไปได้นะให้คุณเนี่ยก็อย่าไปคิดเยอะนะครับเราเพียงแค่ว่าทำปัจจุบันให้ดีนะใครที่จะมาคิดร้ายใครที่จะมาคิดดีปล่อยไปไม่ต้องไปคิดเยอะคิดมากไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของกรรมทางใจที่คุณจะมีการกระทำจะมีการปฏิในเรื่องของความเครียดแค้นในเรื่องของความติดอกติดใจเนี่ยมันก็จะไม่ช่วยอะไรให้ดีขึ้นนอกจากจะเกิดความสูญเสียที่มันเพิ่มเติมเข้ามาหาตัวคุณเองนะครับอ่ะไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นว่าในช่วงนี้ก็เสริมดวงโดยการที่ไปไหว้ศาลหลักเมืองนะครับหรือไปไหว้ศาลเมืองแล้วก็ไปไหว้พระสักเก้าวัดดังนั้นเราอาจจะ ตั้งใจจะไปสักจังหวัดหนึ่งไปอยุธยาไปเหนือไปใต้นะไปภาคไหนก็ได้นะครับไปสักจังหวัดหนึ่งแล้วก็ไปไหว้พระสักเก้าวัดเริ่มต้นด้วยการไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อนเพื่อเสริมเอาฤกษ์เอาชัยนะครับแล้วก็จะทำให้สิ่งที่คุณปรารถนาสิ่งที่คุณคิดนะครับความก้าวหน้าความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นในทิศทางที่ดีที่คุณเนี่ยปรารถนานั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ ไพ่เตือนนะครับไพ่ขลังว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นเชื่องช้าไพ่ขึ้นเป็นเต่านะ <laughs> มันหมายว่าคุณต้องหยุดดูบางสิ่งบางอย่างนะครับในเรื่องของการกระทำบางสิ่งบางอย่างบางครั้งก็ช้าๆบ้างอย่าไปเร่งรีบจนเกินไปเพื่อจะให้เห็นถึงปัญหาจริงๆนะครับแล้วก็ทบทวนไตร่ตรองเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งคุณเร่งรีบรวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรอกแต่บางครั้งมันอาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ตั้งใจก็ได้นะครับอย่างต่อมาไพ่ขึ้นในเรื่องของการฟูมฟักการประคับประคองในเรื่องของธุรกิจที่ทำอยู่อย่างเต็มที่เหมือนเรากำลังที่จะคลอดเด็ก ใครสักคนนะคลอดใครสักคนที่กำลังแบบท้องเนี่ยถ้าเราสังเกตก็ต้องประคบประหงมนะครับต้องดูแลอย่างดีทานอาหารเสริมนั้นธุรกิจในช่วงนี้มันเหมือนต้องค่อยๆประคับประคองประคบประหงมหน่อยเพื่อจะ ได้รับสิ่งดีนะคลอดออกมาแล้วก็ได้เด็กที่แข็งแรงนะเด็กที่สมบูรณ์แบบนั้นเรื่องของธุรกิจที่คุณรอคอยธุรกิจที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็จะออกดอกออกผลนะออกเจริญงอกงามนะแล้วก็เกิดความปังความสำเร็จมากขึ้นจากสิ่งที่คุณตั้งใจนะครับไพ่สิทธิกริยะว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของเทพเจ้านาจาก็มีโอกาสนะก็ไปไหว้เทพเจ้านาจาหน่อยนะเพื่อจะให้ท่านเนี่ย อวยพรนะครับให้เกิดความสำเร็จแล้วก็อะไรที่คุณ หวังนะอะไรที่คุณปรารถนาก็สำเร็จได้ว่องไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นไปในเรื่องของการที่อุปสมบทอาจจะไปบวชก็ได้นะบางคนถ้ามีเวลาว่างก็ไปบวชก็ได้ไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของการเข้าถึงธรรมด้วยการไปไหว้พระพุทธชินราชก็เป็นการเสริมดวงให้ในเรื่องของความสำเร็จความปังเรื่องของธุรกิจก็ดีมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับการศึกษานะครับแล้วก็ทำบุญที่วัดวาอารามหรือติดกับริมน้ำนะครับหรือไปไหว้พระพุทธชินราชที่จังหวัดพิษณุโลกก็ติดริมแม่น้ำเหมือนกันนะ ก็ทำให้คุณเนี่ยเสริมในเรื่องของปังมากยิ่งขึ้นในเรื่องของธุรกิจนะครับเรื่องของพลังงานทางจิตใจตัวคุณด้วยก็จะดีมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีนะครับเป็นพลังใจให้ ในเรื่องไพ่เตือนนะครับไพ่ขึ้นเป็นอย่างไรไพ่ขังไพ่ขึ้นเป็นเรื่องการเก็บออมนะครับต้องเก็บต้องออมหน่อยนะในช่วงนี้มันจริงๆแล้วมันออมได้ไหมออมได้แต่ว่ามันต้องจัดการเรื่องรายจ่ายให้ดีไม่งั้นจะเก็บออมได้ยากเหมือนกันนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็มีความหนักหน่วงนะต้องอดทนนิดนึงบางครั้งจะเก็บออมได้มันก็ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานบางอย่างนะบางทีบางสิ่งบางอย่างคุณอดได้นะบางสิ่งบางอย่างคุณก็อดทนรอนิดนึงเพื่อจะมีเงินเก็บแล้วก็มีเงินไปลงทุนในอนาคตได้ด้วยก็ต้องอดทนใจรอบางสิ่งบางอย่างที่อยากได้บางสิ่งบางอย่างที่อยากซื้อก็อดทนไปนิดนึงก็อย่าเพิ่งไปซื้อมันในเดือนนี้นะครับดูซิไพ่สิทธิกิริยะว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นหนุมานนะครับหมายถึงเรื่องความที่มันเหมือนต้องมีความเข้มแข็งนะมีความตั้งใจมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะอดทนเอาไว้นะเรื่องของความสำเร็จมันก็จะรอคุณอยู่นะแล้วอย่างไรต่อไพ่ขึ้นใบสีสู่ขวัญเนี่ยหมายถึงการที่มันต้องสร้างพลังใจตัวคุณให้เยอะๆนะครับในการตั้งเป้าหมายเพื่อจะเกิดความสำเร็จเพื่อจะเกิดความปังในเรื่องของการเงินมากยิ่งขึ้นนะครับไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นเสริมดวงในการที่ไปไหว้พระสวดมนต์ก็นอนก็ได้นะครับหรือทำวัดเย็นทำวัดเช้าได้หมดเลยนะครับเพื่อจะเกิดการภาวนาเกิดการทำสมาธิทำให้จิตใจตัวคุณมีสติมีปัญญามากขึ้นในการจัดการแก้ไขปัญหาจัดการแก้ไขเรื่องของการเงินนะครับรวมไปถึงการไปถวายรองเท้ากับพระธุดงค์อันนี้ก็ช่วยหนุนนำให้ชีวิตมันราบรื่นราบเรียบมากยิ่งขึ้นนะครับไม่เจออุปสรรคปัญหาทั้งในเรื่องของการเงินทั้งในเรื่องของชีวิตสิ่งต่างๆแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ